เดี๋ยวมันทำมันเองมันเคยทำ
เออ ดูออกก็กล้าดึง ดู เอา
อืดลูกอืดอืด เดี๋ยวมันก็เลียให้มันแตกเลียถุงน้ำมันแตก
มันยังไม่แตก เรา
อืดลูก
เราไม่ช่วยให้มันแตกแล้วบุ๋ม
อืม
เดี๋ยวแม่ช่วย
เอ๊ะเดี๋ยวมันก็เลียของมันแตก มันยังไม่แตกทำไมมันออกมาอย่างนั้นวะน่ะ เอาผ้าขนหนูรองหน่อย
เออมันเลียกินแล้วบุ๋ม
เออมันมันเคย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมอืมอืมนั่นนั่น
เออ นะ เอามันลอกมันลอก เอามันลอกออก
นั่นนั่น นั่น กัดเอากัดเอา
เก่งเก่งนี่ตั้งเก่งเออตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
เอ๊ะมันดิ้นไหมมันดิ้น
ทำไมไม่
เดี๋ยวมันยังไม่แตก
ทำไมมันไม่ดิ้นล่ะ ทำยังไงวะเนี่ย ช่วยยังไงวะเนี่ย
น้ำมันยังไม่นี้เลยมันยังห่อตัวอยู่เลยใช่ไหมน่ะ
อืม
มันกำลังเจาะนะเจาะถุงอยู่
ทางหัวหรือทางหางเนี่ยบุ๋ม พี่ตังเก่งจังเลยลูกเอามา
โอ้ยโอ้ย มันดิ้นแล้วแล้วแล้ว
แล้ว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 
ถุงน้ำมันยังไม่แตกไงมันก็เลยต้องมันก็เลยต้องไอ้นี้
คอยดึงขามันออกมา
นั่นมันแตกแล้วนั่นมันออกมาแล้ว
เขานี่เนี่ยดึงขามันนะโอ้
เอาผ้ารองไว้ น้องอึดอึดน้อง มันเคยคลอดให้มันให้มันเลียของมันเอง มันกำลังไอ้นี้ เอ๋มันดิ้นไหม
ดิ้นดิ้นดิ้น
แม่มันเลีย มันลก มันกำลังไอ้นี้
พี่ตังกินเลยเหรอให้มันกินเลยเหรอบุ๋ม
เออ มันก็กินของมันอย่างนั้นแหละ
เช็ดมือเช็ดปากเช็ดยังไงก็ไม่รู้ โอ้ย จะจับยังไงวะเนี่ย
โอ้ยได้ทีเถอะอันนี้ก็เลย โอ้ยปวดหัวไม่เกณฑ์แล้ว เอ๋เดี๋ยวมันเลียเองเธอไม่ต้องไปยุ่งกับมันหรอก
อืมก็ต้องดูดูด้วย
เดี๋ยวมันก็กัดเอง
อันนี้ ลกเอาลกไว้เหรอพี่ผม
เอาไว้ทำไมไม่ใช่ลูกแมว เดี๋ยวแม่มันก็กิน
นะ
เดี๋ยวปีนี้มันเดี๋ยวสะดือมันในนี้นะเห็นไหมนะ
เนี่ยลกมันอะได้ลกมันด้วยเนี่ย ได้หอดลกหมาแบบนี้กู มันอ้าปากยังไงเนี่ย
โอ้ยฟุกน้อย
ทำไมมันดำล่ะพี่ตัง ทำไมมันดำล่ะพี่ตัง
ตั้ง
ลูก
ไอ้ฟุกมันตัวสีแดงนะลูก
ลูกพี่ตังทำไมมันดำล่ะลูก
อืม
ตายแล้วมันไปได้พ่อไหนมาเนี่ยตายยังไม่ลืมเลยตังเอ้ย
เดี๋ยวมันออกอีกโอ้โอ้ เดี๋ยวมันเลียเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันในนี้เลียสะดือลูกมันเดี๋ยวมันในนี้เอง มันกำลังกัดกัดอันนี้ ว้าย ไอ้ตังน้อย เอ๊ะดูดปากมันดิ ดูดน้ำข้ามออก
อุ้ย พูดทำเป็นเล่น
<laughs> เอาตัวจุกไหม
ไม่รู้อะ
มัน แต่ว่าเดี๋ยวแม่แม่มันเคยนี้
เจ็บ
เดี๋ยวแม่มันก็ทำเอง นะเห็นไหมมันกัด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 สายลก
นะพี่ตังทำไมเก่งจังเลยเนี่ย
เอาเคยมีลูกแล้วเนาะเขามีประสบการณ์แล้ว
ตายแล้วไปหาพ่อมานี่ออกออกเลยอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
ดึงแห้งเลย โอ๊ยทำไมมันขนสีดำล่ะพี่ตัง แต่มันจะออกแดงนะมึงว่าไหม
เออ
เหมือนไอ้ตังเลยตัวเนี้ยอืม
เหมือนในตังแหละอืม
ตายแล้วหน้าดอน หน้าดอนนะเนี่ยลูก ดอนไขดอนดอนไขดอนไปดึงขามันออกมาหัวมันติด เราเลยดึงขาออกมา
หัวมันติดอะไร
หัวมันติด มันไม่ออกมันออกแต่ตูดมันเอาทางตูดออก
อ่ามันไม่กลับหัว หมอเขาก็บอกอยู่ว่ามันไม่กลับหัว
อืม
แต่ว่าดีนะถุงมันไม่แตกใช่ไหม
อืม
มันมาแตกข้างนอกอ่ะ
พี่ตังกินได้เหรอ
อืมกินได้หมดเลย มันกำลังกัด
อืมเก่งเลยพี่ตังเก่งนี่ลูก
เราต้องตัดสายสะดือให้มันไหม
ตัดดินี่ลูกพี่ตังลูก
โอ้ยเดี๋ยวแม่มันก็จัดการเองแหละสู
นี่ลูกพี่ตัง พี่ตังทำไมมันไม่ร้องอ่ะทำไมผมจับตูดตีตูดไหมจับหัวตีตูดไหม
หมา
เหมือนเหมือนหมอ
หมาไม่ใช่คน
ออกคลอดลูกมา
ฉันจะรู้ไหมนะว่าทำยังไงฉันก็ไม่
ทำไมมันไม่ร้องอีกอีกอ่ะ
เอาเดี๋ยววันพ่ออืม
แต่ว่ามันไอ้นี่อยู่แต่ว่ามันกระดิกกระดอกอยู่
อืม
ยังไม่ลืมตาเลยกี่วันวะเนี่ยลืมตา
มันเป็นอาทิตย์นั่นแหละ
อืม อืม ที่ลากลูกเป็นกันนั่นแหละ
มันกัดสะดือมันกัดไอ้สายไอ้นี้ สายลก
เลียลูกเลียเออเลีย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 พี่ตังเลียช่วยกัน อ่ะเลีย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  เลีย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  โอ๊ยทำไมมันเหมือนพี่ตังจังเลย
ตังเลย
เหมือนพี่ตังจังเลยลูกตินตินตินลินตินตินลิน มาแล้วค่ะตังน้อยมาแล้วค่ะตังน้อยมาแล้วตังน้อยมาแล้วค่ะนี่ค่ะ บุ๊บบุ๊บตังน้อย ตังน้อยมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวมันวางให้มันกัดสายลกก่อน
ตังน้อยมาแล้ว โอ้ยตามหาหมอไว้เขาว่ามานะ แม่ตัวหน่อยตัวนี้แท้เนาะ พี่จังเลย
เลียสะดือขาดยังเลียลบขาดยัง
ยังต้องใช้กรรไกรมาหนีบจ้ะบุ๋ม กรรไกรมาหนีบแล้ว
เธอต้องมัดก่อน
อ่าเอาเอาพี่ตัง
เดี๋ยวมันก็จัดการเองเธอไม่ต้องจับโอ้ยลูกข่อยเลยสิคอเคล็ดดอก หน้ามันเหมือนไอ้ย่นว่ะ ไอ้ย่นน้อยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมีตัวเดียวเหรอผม
เดี๋ยวมันก็ออกอีกมันผมบอกว่ามันจะอาจจะเว้นระยะห่างประมาณเกือบชั่วโมงอะ
โอ้ยไต่แล้วโอ้ยมานะ
ตัวเดียวได้ไงคุณหมอเขาซาวดูเมื่อคืนไม่เขาบอกไม่น้อยกว่าสองตัว
ไต่แล้วนะเป็นหมาไต่แล้วนะ หมาทำไม
เดี๋ยวมันก็จะเลียไอ้ตัวนี้แห้งเดี๋ยวมันก็จะออกมาก็อึ๊บออกมาอีกตัวนึง ไม่ไม่ นี่ตัวที่หนึ่ง
หมานี่เป็นเลขหยังบุ๋ม
มาเลขอะไร เลขสี่ สี่หรือห้า
สามวันน่ะลืมตา
วันนี้วันที่สิบห้าใช่ไหม
อืม
ตึงโป๊ะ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 
นี่ยังไง
ไปซื้อเนี่ยนะ ไปซื้อลอตเตอรี่หนึ่งหา
มึงไปแอบซื้อเต้น
เอา ไม่ได้แอบไปซื้อลำไย
โอ้ยของใครร้องร้องกัน ของใครร้องร้องกันนะตัวพี่ตังเลยนะ
อืมตกตกตก
พี่ตังจะตั้งชื่อให้ว่าอะไรลูก พี่ตังก็จะว่าพี่ตุงพี่ตุงก็จะปุ้งตุ้งปุ้ง อืมไปหาพอมาหรอออกแล้วไง ไปนะ มันจะไต่ไปไหนล่ะลูก มึงต้องดูแลให้ดีนะคืนเนี้ยมึงต้องจับมันกินนมด้วยนะมึงจะไปนอนก่อนหมาไม่ได้นะผม
เออ
นอนกวนทวนทวนหมาห้องงี้งังงี้งังอย่างนี้ขาดนมตายเลยดิ
จะต้องไปเอาตะกร้าดำมา มันจะเบ่งอีกแล้ว
ให้มันนอนในตะกร้ามันจะได้ไม่ไต่หนี พี่ตังเก่งมากพี่ตังเก่งค่ะ
แม่สายสตรองค่ะ
ไม่ได้แต่กระตองค่ะต่อไปนะคะคลอดลูกแล้วปล่อยวัดได้เลยค่ะ
ปล่อยบ้านมันสิอี
คลอดลูกแล้วปล่อยวัดได้เลยค่ะเป็นอันกันจบพิธีนะคะตัง จบเกมค่ะ
เดทไปไม่ถูก
ของอีบุกอัน นี่มันนี่ว่าอะไรมันได้ยินจังห้องอีอีอีแล้วบัดนี้นี่มันบ่ให้ลูกกินนมบัดนี้จับลูกกินนมกินนมบัดนี้มันบ่ลูกบ่ได้กินนม
อืม
ตายแอดแอด
เหรอ
อืม